ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตแล้วก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดกันนะครับประจำวันที่ 15 พฤศจิกายนแต่ก็เป็นช่วงเย็นหน่อยนะครับเพราะมีหลากหลายเรื่องราวเลยครับที่ต้องอัปเดตกับประเด็นในวันนี้โดยเฉพาะเรื่องของบริเวณแนวชายแดนครับที่เขมรนั้นตื่นผวากันทันทีเพราะนาวิกของเราไม่สนครับกองเรือเข้าประจำแนวซึ่งฮุนเซนเองก็ถึงกับทิ้งไพ่ใบสุดท้ายซุกกำลังเติมของเรียกว่าจนตรอกกันในทันทีโดยเรามาเข้าเรื่องกันก่อนเลยครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะไล่เรียงและก็อัปเดตจากสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนไทยของเรากันก่อนโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่กองทัพภาคที่2เองนะครับมีรายงานล่าสุดออกมาถ้าเกิดว่าเราไม่เอาเขมรมันเอาแน่นอนเพราะวันนี้แบบสดๆร้อนๆเลยครับสามารถตรวจพบขบวนรถยนต์จำนวน8คันรวมถึงรถจักรยานยนต์ครับจำนวน7คันและทหารกัมพูชาจำนวน 20-30 นายมีแต่งกายเสื้อเกราะหมวกเหล็กพร้อมอาวุธประจำกายบริเวณทางเข้าในเขตแนวชายแดนนะครับพร้อมกับมีพฤติกรรมเรื่องของการพูดคุยและมีทหารกัมพูชาเนี่ยคอยระวังป้องกันตามจุดต่างๆซึ่งหลังจากนั้นครับก็ได้กลับมาขึ้นรถขับมุ่งหน้าออกไปทางบ้านโกมุยโดยมีรถนำขบวนเนี่ย1คันและก็รถปิดท้ายขบวนจำนวน2คันโดยคาดว่าเป็นการตรวจเยี่ยมจากผู้บัญชาการเขมรเองเพื่อเช็คความพร้อมกำลังพลครับพร้อมกับความแข็งแรงของบังเกอร์ตามจุดต่างๆนี่เป็นการอัปเดตของพื้นที่กองทัพภาคที่2เองซึ่งเขมรเนี่ยยังซุกซ่อนกำลังซุกกำลังอย่างต่อเนื่องเลยนะครับเติมทั้งคนเติมทั้งของเป็นรายงานจากจ่าไอทัพฟ้านะครับที่มีการโพสต์ออกมาก็ถือว่าเป็นรายงานล่าสุดเกี่ยวกับแนวชายแดนไทยของเราถามว่ายังตึงเครียดไหมกับพื้นที่โซนภาคที่2เนี่ยก็ยังคงตึงเครียดจริงๆนะครับย้ำอีกครั้งว่าตึงเครียดจริงๆนะเพราะเราเองเนี่ยเคยประกาศไปว่าสันติภาพมันจบลงไปแล้วนะครับเขมรก็มีการเตรียมมีทั้งภาพและคลิปต่างๆนานาแต่อีกเรื่องราวหนึ่งในพื้นที่กองทัพภาคที่2ครับเรียกว่าเจอรายวันเลยก็ได้กับกองทัพบกเจออีก2ทุ่นระเบิดที่บริเวณช่องอานม้านะครับกับเนิน677ซึ่งก็คาดว่าทหารเขมรนั้นวางดักรอทหารไทยเราในการออกลาดตระเวนและก็ปรับปรุงพื้นที่โดยเรื่องนี้เนี่ยกองทัพบกเป็นคนออกมาแฉเองนะครับว่าปัจจุบันในพื้นที่กองทัพภาคที่2กับบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาครับยังคงมีการตรวจพบทุ่นระเบิดอย่างต่อเนื่องเลยโดยเฉพาะบริเวณเนิน677กับช่องอานม้านะครับจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งอยู่ในเขตอธิปไตยของไทยเราอย่างชัดเจนแล้วหน่วยงานในพื้นที่เนี่ยตรวจพบทุ่นระเบิดถึง2ทุ่นแล้วจากการพิสูจน์ทราบครับก็กลายเป็นว่าเป็นทุ่นระเบิด PMN2 เหมือนเดิมเลยแต่ว่ายังไม่ได้มีการถอดสลักนิรภัยออกจึงทำการเก็บกู้และก็บันทึกหลักฐานเพื่อดำเนินการรายงานต่อคณะผู้สังเกตการอาเซียน AOT ต่อไปบันทึกและก็รายงานนะครับสำหรับทุ่นระเบิดที่เราตรวจพบนั้นเนี่ยก็วางห่างกันระยะประมาณ50 เมตรโดยจุดที่1ครับอยู่บริเวณแนวลาดตระเวนของไทยเราจุดที่2นั้นอยู่ใกล้เคียงกับฐานปฏิบัติการเก่าบริเวณเนิน677ที่ฝ่ายไทยเนี่ยกำลังปรับปรุงพื้นที่อยู่ซึ่งทางกองทัพเองนะครับก็บอกว่าถ้าเกิดพิจารณาตำแหน่งที่ตรวจพบทุ่นระเบิดแล้วเนี่ยสันนิษฐานได้เลยครับว่าเป็นฝีมือของฝั่งเขมรอยู่แล้วเพื่อที่จะลอบทำร้ายฝ่ายไทยเราเนี่ยที่ลาดตระเวนอยู่บริเวณชายแดนแล้วการกระทำดังกล่าวเนี่ยมันชัดเจนมากๆว่าเป็นการลุกล้ำอธิปไตยของไทยเราอย่างชัดเจนแล้วมันก็แสดงถึงเจตนาร้ายนะครับในการทำร้ายด่านไทยเรา ซึ่งก็ยังรวมถึงละเมิดสัญญาออตตาวาเหมือนกันแต่ว่าเรื่องออตตาวาเนี่ยเราคงไม่พูดกันแล้วพูดไปตั้งแต่ปะทะกับเขมรรอบแรกๆเลยนะครับในช่วง5วันที่ผ่านมาเนี่ยเราก็พูดก่อนหน้านั้นด้วยซ้ำแต่ว่าออตตาวาก็ไม่ได้มีทีท่าอะไรเรารายงานยังไงไปออตตาวาก็ไม่สนใจเลยนำซ้ำเนี่ยยังมีการหนุนเขมรให้เงินเขมรอีกแล้วก็เป็นสิ่งที่เราต้องจัดการให้เด็ดขาดนะครับปล่อยไว้แบบนี้เราเป็นเป้านิ่งให้เขมรเนี่ยทำร้ายแบบที่เขมรไม่ได้เสียอะไรเลยเสียเป็นแค่ทุ่นระเบิดซึ่งทุ่นระเบิดเนี่ยเขมรมีเต็มโกดังอยู่แล้วมีเยอะมากด้วยนะครับดูจากการวางแล้ววางแบบถี่มากๆเพื่อมุ่งทำร้ายทหารไทยเราก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งเลยครับที่เราต้องจัดการให้เด็ดขาดสักทีหนึ่งนี่ก็เป็นเรื่องราวอัปเดตในโซนกองทัพภาคที่2นะครับมีทั้งการปรับและก็เช็คแนวของเขมรพร้อมทั้งการวางทุ่นระเบิดเนี่ยก็ยังมีให้เห็นแบบเป็นระยะถี่ด้วยนะครับช่วงนี้ถี่มากและผมเชื่อว่าก็ยังวางอีกเยอะมากนะในบริเวณโซนนั้นเนี่ยทั้งโซนเราลาดตระเวนโดยเฉพาะความตึงเครียดที่มันเกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยเขมรก็ยิ่งจะเพิ่มความตึงเครียดและก็ยั่วยุแบบนี้ไปเรื่อยๆเป็นทางของเขาอยู่แล้วก็ต้องรออัปเดตกันนะครับหลังจากนี้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่อีกหนึ่งสิ่งที่อยากจะเล่าให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันครับก็คือทัพเรือภาคที่1นั้นได้แสดงกำลังทางเรือเป็นที่เรียบร้อยครับและก็พร้อมที่จะใช้กำลังทางเรือในการรักษาผลประโยชน์ของชาติไทยทางทะเลของไทยเราโอ้โหเรื่องนี้เขมรแตกตื่นกันทั้งทะเลเนื่องจากผู้บัญชาการกองทัพเรือภาคที่1นะครับได้นำกำลังทางเรือเนี่ยประกอบด้วยเรือหลวงประจวบคีรีขันธ์ครับเรือหลวงเทพาและก็เฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนและก็ตรวจการในแผ่นดินของไทยเราพื้นที่ทางทะเลของไทยเราตามแนวเส้นเขตเศรษฐกิจจำเพาะระหว่างไทยกับเขมรนะครับมิให้กำลังทางเรือของเขมรนั้นลุกล้ำอาณาเขตทางทะเลของไทยเราก็เรียกว่าเป็นการลอยเรือขู่ไปเลยนะครับเพราะเขมรเห็นแล้วเนี่ยมีคลิปออกมานะว่าทหารเขมรมีการเห็นเรือของไทยเราครับแล้วก็ตกใจเลยว่าเฮ้ยเรือของไทยเรามาทำไมเป็นการขู่กันก่อนนะครับเขมรอย่ามาแหยมกับเรือเรานะเพราะว่ากำลังทางเรือเนี่ยมีความพร้อมใช้กำลังตลอดเวลาเลยนะครับในการรักษาผลประโยชน์ของประเทศไทยเราและก็จากภัยคุกคามทุกรูปแบบซึ่งเราก็ไปแล่นอยู่บริเวณใกล้กับจังหวัดเกาะกงของเขมรถ้าเกิดเขมรประจันหน้ากันอีกรอบนี้เนี่ยถ้ามันใหญ่เหมือนรอบที่แล้วนะผมคิดว่าทัพเรือเราเนี่ยก็อยากจะร่วมด้วยเหมือนกันนะครับตอนนี้ก็เข้าประจำจุดเข้าประจำแนวพร้อมที่จะสั่งสอนเขมรแล้วเอาล่ะมาตามกันต่ออีกเรื่องราวหนึ่งครับเรื่องนี้ก็เป็นกองทัพไทยเรานั้นโชว์หลักฐานต่อคณะผู้ช่วยทูตทหาร18ประเทศพร้อมกับคลิปในมือถือของทหารเขมรเองนะครับแล้วเราก็ยืนยันว่าทหารเขมรเนี่ยวางทุ่นระเบิดใหม่มุ่งทำร้ายทหารไทยเราเนี่ยและก็เป็นความไม่จริงใจที่ไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงสันติภาพแล้วเราเนี่ยก็บอกไปเป็นที่เรียบร้อยกับทูตทหารนะครับบอกว่าเข้าใจไทยด้วยที่ต้องตอบโต้แบบนี้ก็เพราะว่าเขมรไม่รักษาสัญญาสันติภาพเราก็เลยตอบโต้ด้วยมาตรการต่างๆทั้งเรื่องของการระงับเฉลยศึกนะครับเรื่องของการปิดด่านเรื่องของการระงับสัญญาสันติภาพกันก่อนแต่อีกหนึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วนะครับคือล่าสุดเนี่ยไม่รู้นะว่า การทูตของเราเนี่ยเป็นไปยังไงเพราะสหรัฐอเมริกาครับมีการออกมาบอกว่าแจ้งขอระงับการเจรจาภาษีกับไทยชั่วคราวจนกว่าฝ่ายไทยเราครับจะให้คำมั่นสัญญาว่าจะกลับสู่ Joint Declaration หรือว่าสัญญาสันติภาพอีกครั้งหนึ่งงานนี้เนี่ยมีการแถลงออกมาจากกระทรวงการต่างประเทศแล้วนะครับบอกว่าผิดหวังมากสหรัฐควรจะต้องแยกเรื่องความมั่นคงออกกับการค้าไปเสียก่อนแบบนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นการบีบไทยเราด้วยเพราะเมื่อคืนที่ผ่านมาครับก็เป็นรองผู้แทนการค้าสหรัฐเองที่แจ้งเข้ามากับไทยเราว่าขอระงับการเจรจากรอบข้อตกลงสัญญาการค้าต่างประเทศระหว่างไทยกับสหรัฐก่อนเป็นการชั่วคราวนะครับแล้วก็จะกลับมาเจรจาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเมื่อฝ่ายไทยเราให้คำมั่นสัญญาว่าจะกลับสู่ Joint Declaration ปฏิบัติตามข้อตกลงสันติภาพและก็หวังว่าจะสามารถหาทางออกในเรื่องนี้ได้โดยเร็ว อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ไหวจริงๆนะครับถ้าเกิดเป็นแบบนี้เนี่ยเราเหมือนถูกบีบด้วยซ้ำนะไม่ว่าจะเป็นการค้าทางภาษีแล้วก็จากทุ่นระเบิดของเขมรซึ่งไม่ใช่ว่าไทยเราไม่รายงานนะครับเราก็มีการรายงานโดยตรงเหมือนกันว่ากัมพูชานั้นติดตั้งทุ่นระเบิดใหม่ทั้งที่มีข้อตกลงหยุดยิงทำให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บแล้วไทยเราก็ย้ำนะครับให้กัมพูชานั้นเปิดพื้นที่13จุดเพื่อเข้าดำเนินการเก็บกู้ทุ่นระเบิดอย่างปลอดภัยแต่กับมาเลเซียครับมีเดินตัวเอียงมาแล้วก็บอกว่ามาเลเซียเข้าใจท่าทีของไทยนะพร้อมที่จะสนับสนุนในฐานะประธานอาเซียนแล้วก็เห็นด้วยว่าการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเนี่ยมันคือหัวใจของข้อตกลงสันติภาพแต่ยังไงสุดท้ายแล้วทำไมไทยเราโดนแบบนี้กับสหรัฐอเมริกานะครับภาษีแบบนี้เนี่ยเราถือว่าผิดหวังมากนะครับเพราะการเมืองชายแดนเนี่ยไม่ควรผูกกับการค้าระหว่างประเทศคือเราเนี่ยก็ยืนหยัดยึดมั่นในผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นที่ตั้งอยู่แล้วนะครับพร้อมกับรักษาความสัมพันธ์กับสหรัฐในเรื่องของภาษีซึ่งจะมีการเจรจาภาษีกับสหรัฐอเมริกาอยู่และก็ให้มาเลเซียเนี่ยช่วยกดดันกัมพูชากับการเข้าใจถึงเป้าประสงค์สำคัญของไทยที่วางเอาไว้นะครับคือแทนที่ทรัมป์เนี่ยจะไปจี้เขมรให้ยอมรับผิดว่าวางระเบิดทำทหารไทยบาดเจ็บนะครับแถลงขอโทษยอมเก็บกู้ทุ่นระเบิดร่วมกันแต่กลับมาระงับคุยภาษีกับไทยเรามันกลายเป็นว่าเหมือนเราโดนล้อมนะโดนล้อมแบบหนักด้วยนะครับรอบนี้เอาตรงๆถ้าเกิดชวนคิดกันจริงๆครับแม่ทัพกุ้งเนี่ยก็ได้ออกมาเตือนเหมือนกันว่าระวังเกมจัดฉากของเขมรการที่เขมรยิงในบ้านหนองยาแก้วเนี่ยมันมีนัยสำคัญมากนะครับหวังที่จะเบี่ยงความสนใจปมทุ่นระเบิดรวมไปถึงปราสาทตาควายและก็หนุนไทยเราเนี่ยตอบโต้อย่างใดอย่างหนึ่งทั้งเรื่องของการระงับสันติภาพหรือว่าตอบโต้ด้วยการใช้กำลังแต่เอาจริงๆเลยนะครับคือตอนนี้เนี่ยผมคิดว่ามันเลยเวลาที่เราจะตอบโต้ด้วยกำลังมาแล้วนะครับอะไรที่เราคิดว่าจะทำในช่วงที่ทหารไทยเราเหยียบทุ่นระเบิดใหม่ๆรายที่7ถ้าเกิดทำใน 1-3 วันเนี่ยเราสามารถทำได้เพราะว่าการเจรจากันมันยังไม่ถึงขั้นขนาดนี้นะครับมันเป็นเรื่องใหญ่แล้วนะที่สหรัฐก็เริ่มรับทราบแล้วถ้าเกิดจะทำตอนนี้เนี่ยมันก็น่าจะทำได้ยากด้วยเพราะเดี๋ยวประเทศที่1ประเทศที่2ประเทศที่3ก็จะเข้ามาอีกนะครับก็ต้องเข้ามาเกี่ยวข้องเหมือนเดิมกลายเป็นว่าทุกอย่างเนี่ยมันอาจจะเลยเวลาไปแล้วก็ได้แต่ถ้าเกิดไทยเรามีความยึดมั่นจริงๆนะครับก็อาจจะต้องโชว์หลักฐานเป็นที่ประจักษ์เสียก่อนแบบหลักฐานชัดเจนเลยว่านี่เป็นระเบิดใหม่ของเขมรแล้วหลังจากนั้นเราสวนไปด้วยกำลังทันทีนะครับแต่ว่าเป็นการสวนที่ไม่ได้ตีกรอบตลอดแนวชายแดนทั้งหมด 798 กิโลแต่ว่าเอาเฉพาะจุดเพื่อสั่งสอนเขมรบ้างนะครับให้เรื่องนี้เนี่ยมันกระพือขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วบอกว่าที่เราทำก็เพราะว่าเขมรนั้นมีการวางทุ่นระเบิดใหม่อย่างต่อเนื่องและก็เป้าประสงค์เนี่ยทำร้ายทหารไทยเราผมเองก็รายงานข่าวมาทุกวันอยู่แล้วนะครับก็เจอรายวันนะกับทุ่นระเบิดโดยเฉพาะทั้งช่องอานม้าทั้งช่องบกเนี่ยเขมรรู้สึกว่าจะวางถี่ขึ้นในระยะนี้นะครับรวมถึงปราสาทตาควายด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับต้องรอรัฐบาลแหละว่าจะมีมาตรการเด็ดขาดอย่างไรและก็แก้เกมนี้อย่างไรมันเป็นเกมอย่างหนึ่งครับเราต้องแก้เกมให้ได้เราต้องเอาความจริงปรากฏออกมาให้ได้แล้วก็ตอบโต้ตามสัดส่วนที่ทำเพื่อทหารของเราเพราะตอนนี้เนี่ยความเสี่ยงมันมาทุกวันเลยครับกับการลาดตระเวนแต่ใดๆนั้นเนี่ยเรื่องราวอัปเดตล่าสุดก็คือยังตามคาดเหมือนเดิมครับชาวกัมพูชาเนี่ยซมซานเข้ามาหางานลักลอบเข้ามาที่ไทยอีกแล้วและรอบนี้จับกุมได้ทั้งหมด14คนครับเป็นชาย6คนหญิง8คนแล้วจากการซักถามเนี่ยก็ทราบว่าจะเข้ามาหางานรับจ้างขายผลไม้ที่ประเทศไทยของเราโดยเราก็จับกุมเนี่ยอยู่ที่บ้านโนนพัฒนานะครับตำบลผ่านศึกอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วซึ่งก็ส่งดำเนินการตามกฎหมายโดยทันทีชาวเขมรที่ลักลอบเข้ามาอีกแล้วนะครับแต่เรื่องของการลักลอบเนี่ยทหารเราเอาอยู่แน่นอนแต่เรื่องที่มันใหญ่แล้วผมก็คิดตามนะว่าเราจะแก้เกมยังไงกับเรื่องนี้โดยเฉพาะกับเขมรเนี่ยมันก็ยังฮึดฮัดกันอยู่ทุกวันเลยรอบนี้น่าจะเป็นเกมที่หนักหนาสาหัสของไทยเราเหมือนกันนะครับเดี๋ยวก็ต้องรออัปเดตกันว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างเขมรจะมีท่าทีอย่างไรแต่ผมเชื่อว่าเขมรเนี่ยมันก็ยังไม่หยุดครับเราก็ต้องมีมาตรการตอบโต้แบบเด็ดขาดด้วยเช่นกันยังไงก็รออัปเดตติดตามเฝ้าระวังกันได้นะครับเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย